เมื่อสักครู่โรงเรียนเสียงดังนะครับเพราะอยู่ใกล้วัด ก็เลยย้ายมาที่ งานแสดงศิลปะ นะ ก็ประทับใจภาพนี้นะฮะ หมายความว่าภาพนี้เตรียมตัวแล้วจะพุ่งทะยานแล้ว ก็จะนำมาใช้ อธิบาย การที่ประชาชนมีบัตรประชาชน ก็ให้เตรียมตัวพุ่งทะยาน หลังปีใหม่ไปแล้วนะฮะหมายว่าปีใหม่ปีหกหก ไปแล้วจนทั้งถึงปีใหม่ไทยปีใหม่สากล นะฮะจนถึงปีใหม่ไทย ก็เรียกว่ามกราถึง เมษา อ่าช่วงสามเดือนเนี้ยนะครับ สามสี่ เดือนเนี้ย เราควรเตรียมตัวพุ่งทะยาน ไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ด้วยระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้นะครับ เป็นการเตรียมที่ ประชาชนควรจะตื่นตาตื่นใจกันทุกๆคนที่มีบัตรประชาชน ถึงเวลาที่ท่านจะต้อง speed พุ่งทะยานแล้วนะฮะ มันมีฤทธิ์มีเดชแต่ท่านไม่ใช้มันมีพลังมหาศาลแต่ท่านไม่ใช้ ท่านสามารถจะเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง เหมือนถูกสะกดจิตให้ไปเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วไปเลือกโจรใส่สูททั้งหลาย นะ เพราะฉะนั้นท่านทำแบบเก่าๆอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่ไม่เคยทำทำแล้วพอได้แล้วจบได้แล้ว ถ้าทำอีกก็ผมจะเรียกว่าท่านอยู่ในขบวนการโง่แต่ขยันเป็นขบวนการคนโง่ที่ขยันนะมันไม่เกิดประโยชน์ มันไม่เกิดประโยชน์มันทำให้เสียเวลาแล้วประเทศหลงทางมาเก้าสิบปีแล้วจำเป็นที่จะต้อง เดินเส้นทางใหม่นะเพราะฉะนั้น ก็ให้ใช้บัตรประชาชนนั่นเองที่มีพลังเต็มเปี่ยมเหมือนกับสเกลเจอร์เนี่ยพร้อมที่จะพุ่งทะยานแล้ว เพราะฉะนั้นใช้บัตรประชาชนของท่านวางในใบแสดงเจตจำนงแล้วส่งมาสี่สิบล้านใบ ก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญก็ตก รัฐบาลตู่ก็หาย ประเทศไทยเก่าก็ สิ้นสุดจบยุคสมัยลงนะก็ประกาศเป็นยุคใหม่พุ่งทะยานเข้าสู่โลกใหม่เลย จะเป็นชาติไทยที่เจริญอย่างรวดเร็วว่องไวเราหลงทางมาเก้าสิบปีเหลืออยู่สิบปี เราจะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะที่นี่ซอฟต์พาวเวอร์มีหลายตัวเช่น ระบอบปกครองใหม่เป็นประชาธิปไตยสูงนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์ที่มีทุนสำรองคนละ สี่ล้านถึงสิบหกล้านนะฮะแล้วก็ระบบการค้าแบบใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยมเป็นทุนสมมาตรเรียกว่าพอเพนยิซึม อันนี้ก็ซอฟต์พาวเวอร์ นะแล้วก็มี The Symphony Thai Food Castle ก็หมายว่ามีปราสาทไทยที่เป็นอาหารสี่ภาคอยู่ที่ทุกประเทศอันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ แล้วก็มี ระบบจราจรทางไหลนิรันดร์อันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกนะเพราะฉะนั้นที่นี่มีซอฟต์พาวเวอร์หลายตัวนอกจากที่เรามีอยู่แล้วเช่นมวยไทยอาหารไทยหญิงไทย การท่องเที่ยวอะไรเงี้ยที่เรามีอยู่ ไม่เพียงพอจะต้องมีแบบที่ผมออกแบบเนี้ย จึงจะ มีพลังเต็มเปี่ยมพร้อมพุ่งทะยานเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนของท่านมีพลังเต็มเปี่ยมแล้ว เปิดให้มันพุ่งเป่านกหวีดเป่าปี๊ดก็คือพอปีใหม่ปุ๊บพุ่งทะยานกันเลยนะครับปีใหม่หกหกนะฮะ พุ่งทะยานไปเลยเส้นเส้นชัยก็คือวันที่ เดือนเมษาปีใหม่ไทยอ่ะจากปีใหม่สากลถึงปีใหม่ไทยพุ่งทะยานไปเลย จะต้องได้สี่สิบล้านเสียงแล้วประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เปิดระบบระบอบใหม่นั่นเป้าหมายอยู่ตรงนั้น ขอเชิญทุกท่านใช้บัตรประชาชน ให้เต็มที่เต็มพลังของมันมันเตรียมพุ่งทะยานแล้วอย่าเก็บเอาไว้เฉยให้มันเหี่ยวแห้งเฉาตาย นะ ใช้พลังได้แล้วถ้าไม่ใช้ไม่เกิดความชอบธรรมดังนั้นต้อง เปิดนะ อันนี้คืองาน exhibition นะครับ ตามป้ายนี้นะครับ เอาเลยใกล้ ตัวหนังสือมันน่าจะกลับนะ <laughs> ขออภัยด้วยฮะเออเดี๋ยวจะ กลับอีกข้างหนึ่งให้